โอเค มาครับ หลังจากที่เราห่างหายจากเกมนี้ไปนาน ตั้งแต่เราไปเล่น map ฟิปเราแทบจะไม่ได้มาเล่น map นี้เลย แป๊บ มันมีอะไรบ้าง ตอนนี้ ผลอะไรเอ่ย ดูสิ อ๋อโอเค ผลนี้บินได้ปะโอ้โห พอเถอะ ได้เสียงเพลงแบบนี้ไม่ชอบเลย <laughs> ไปลุยลูด ไปครับ เราจะไปเปลี่ยนผลกันดีกว่านะครับ อืม เลเวลพันสี่ร้อยอย่างนั้นหรือเนี่ย ตังมีสองล้าน โอเค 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 ไป เราไปสุ่มผลก่อน เราจะไปเกาะใหม่ด้วย เกาะใหม่อยู่ที่ไหนเอ่ย ดูสิ ปึ๊บ โอ้ย ตันอยู่ สองพันสามร้อยห้าสิบ แป๊บ สุ่มผลก่อน อย่างแรกต้องสุ่มผลก่อน ปิดเสียงเกมมัน ปิดแม่ง ไม่ต้องเปิด <laughs> โอเคครับ ไป สุ่มสุ่มสุ่ม ขอดีดีหนึ่งผล หนึ่งผล หนึ่งผล ไป อ่ะ อันนี้ผลอะไรไม่คุ้น เราเคยมีปะ พลังทองคำ เราไม่เคยใช้นะครับ พลังนี้ เออ โอ้โห แม่งเสียงเป็นน้ำเลย ฮะ เออ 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 เหล็กแว้น โอ้โห เหล็กแว้น โอ้โห เคลือบเกาะ โอเค เอฟล่ะ เรียบร้อย เมฆสีทอง เมฆสีทองอะ เฮ้ย โอ้โห มีคนเอาผลมาทิ้งว่ะ โอ้ย อยู่กับนี่นี่ เออ สวย แจม ผมเป็นโงกุลนะครับ ผมขี่เมฆสีทองได้ โอเค โอเค skill แรกก็น่าจะเป็นแบบนี้ใช่ไหม มันโยนอะไรออกไปน่ะ ผมดูไม่ทัน อ่ะ มาดูสองก่อน สองไง โอ้ เหมือนทราย เหมือนผลทรายเลยครับ แล้วนี่ก็คือเคลือบ ทำให้เหมือนน่าจะแบบแข็งขึ้นมั้ง แข็งแปลกๆนะ แปลกๆนะ แข็งอะ ทำให้อึดขึ้นเนี่ย เออ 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 เดี๋ยว เดี๋ยวพี่ชาย เดี๋ยว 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 พี่ โอ้ย จะเอาพี่ชาย จะเอาผมว่า โอ้ เรียบร้อย แตก อืม ทำไมรังแกผมแบบนี้อะครับ ผมไม่ทำอะไรให้พี่เลยนะ เออ ขอโทษครับ ตรงไหนวะน่ะ เมฆสีทอง ผมคือโงกุล อาสุเกโอ อูเลโอ มัวละ มัวละ sorry ครับ sorry โอเคครับ มา รับ quest เลย มันคืออะไร บอสเหรอ เราจะตีมัน อ่ะ อยู่ไหนอะ นี่เหรอ ไม่ใช่ แล้วบอสอยู่ไหน บอสเกิดยังไง ช่วยอธิบายให้ผมที ไปเราเราเราไปฟาร์มนี่ดีกว่าบอสข้างบนดีกว่าไหนๆผมก็ไม่รู้ว่าบอสมันอยู่ไหนละเดี๋ยวมันจะเสียเวลาของผมนะครับไป เสียเวลาเวลาจริงๆเลยอ่ะอันนี้ก็ได้วะ โดดจริงอ่ะ อ่ะครับ เราไม่ได้เจอกันนานเออโอ้ใจเย็นพี่ใจเย็นพี่ชายใจเย็นพี่ห้าวเหรอครับ บัตรยังยืดยังยืดก็บ้าแล้วโซเออโซไม่ทัน ลุยนี่เป็นไง ไปกันต่อ โอ้โหใจครับพี่ ใจเย็นครับพี่มาดิตามทันบ้าครับตามทันบ้าตามทันบ้าเออ โอ้กูแตกโอ้ยรอด ใจเย็นนะใจใจเย็นๆนะ ใจเย็นๆนะนี่ไหวบ้าน้องไหวบ้า เอหลบหลบดิจิตอลหลบไปดิจิตอลหลบไปดิจิตอล มาดิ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  ไหวหรือเปล่าแค่นั้นแหละ ไป ไปมาดิมาดิ โบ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  ไหวเปล่าน้องเลยเปล่า แอน เออ เออไม่ใช่ละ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 ไปไกลไป มาใกล้ผมผมไม่ชอบ ไม่ชอบ skinship ผมจะอยู่ห่างๆไปใกล้ผมนั่นแหละ เออว่ะถ้าเราเปิดร่างทอง เวลาเปิดร่างทองนี่ยืนตี โอ้โห ตายชัวร์ โคตรเบาเลย เออโคตรเบาคืออะไร โคตรแรงดิเออ แตกกูแตก มาใหม่ครับแก้มือ เออลืมปิดร่างทองเฉย มาดิเออ อย่าหาวเลยน้องอย่าหาวนะ
อย่าฮาว
อย่าหาวนะครับน้องที่เนี่ยพี่คุมแค่นั้นแหละ ตามผมไม่ทันเลยน้อง ตามไม่ทันเลยน้อง จิ๊กแซกนี่ นี่ผมกำลังจะสร้างพายุทรายนะครับดูนะครับพายุทรายของผม โบ๊ะนี่เป็นไงพายุทรายเป็นไงล่ะ ไงล่ะ ไงล่ะ เออ อย่าหาว
อย่าฮาว
อย่าหาวเลยน้องคุณจะตีแก๊งผมเหรอ คุณอย่าหาวนะครับคุณจะตีแก๊งผมอ่ะ นี่อมองอุส อุลุดุง <laughs> อะไรของกูเนี่ย โบ๊ะเลย มาดิ เอามาอุ้ย คอมโบเดียวพอ มันขึ้นไม่ได้ขึ้นได้ไหมนะ เรามีพลังหรือเปล่าขึ้นได้ไหมนะ ตายขึ้นไม่ได้ ตายไปซะ แต่จะแค้นหน้าดูทำอะไรไม่ได้เลย ทำไมเดินช้าจังอะทำไมเดินช้าจังอะ ตีแบก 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 ตีแบกเลยตีเลยตีเลยแล้วก็รับ quest ไปไง มันเป็นสูตรคนดู มันคือสูตรไง เราจะได้ไม่ต้องเสียเวลารับ quest ไง
I'm a killer fish.
ตีมันไงไปสูตร combo เดียวพอเยอะนะ เลยแกเก็บแล้วเก็บ หลบ
ได้เวลาฮีโร่
เวลาฮีโร่ ฮีโร่ของแท้ไปเลยวิ่งวิ่งเลยไปวิ่งอะไรบินดิ ซุ่มมอง ซุ่มมอง ผมคือผู้ประดุงความยุติธรรม เปิดดูยังไม่ตายเลยนี่หมดแล้ว
I'm a killer fish.
ไรฮีโร่ ฮีโร่ผู้นี้จะปกป้องทุกคนเองไปครับ ฟาร์มต่อ ฟาร์มจุดเดียวกันนะครับตอนนี้ ผมจะลาดพวกแม่งให้หมด ดีมาก yeah let's go เฮ้ยตังมาพอดีว่ะคุณดู นี่นี่นี่ อี พี ที่เท่าไหร่ไม่รู้นะครับแต่ตรงนี้มันมีของขายอยู่สามล้านห้าแสนครับพอดีเงินเราครบพอดีไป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 ซื้อดีกว่า มุงมิง สวัสดีครับมุงมิงนายน่ะเหรอ ผมต้องการซื้อน่ะเลย อะไรอ่ะ ถ้าเป็น skill ไรประโยชน์นะ ถ้าเป็นไรของไรประโยชน์นะ คนไรประโยชน์อ่ะ ดูนะ ดูนะ เป็นไงได้แค่เนี้ย รู้ครับผมรู้ว่าพี่ damage แรงครับพี่พี่ผมรู้ครับว่า damage พี่แรง แต่พี่ไม่มีอะไรดีเลยตัวพี่อ่ะ พี่รู้ไหม พี่รู้ไหมว่าตัวพี่ไม่มีอะไรดีเลยอ่ะ ไปใช้น้องฟลอปป้าของเราดีกว่ากาก ไม่ใช่ครับเนี่ยสามล้านห้าแสนโคตรเปลืองอ่ะนี่เทพ นี่เลยฟังผมของฟรีที่เทพที่สุด แค่นั้นแหละ แทง เสย
I'm a killer fish.
แทงเสย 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 ระวังตายไม่รู้ด้วยนะ โคตรตึง บักปันนี่
I'm a killer fish.
โอเค เปลี่ยนที่ฟาร์มใหม่ โอเคแล้วงั้นมาดูผมรีวิวผลตัวนี้ดีกว่า สำหรับผมนะมันไม่ดีนะ มองในมุมมองผมนะไม่ค่อยดีขนาดนั้นนะ มีไม่กี่ skill เอง skill ที่มีประโยชน์ก็มีแค่ skill X อะ เนี่ยแบบเนี้ย เป็นไง มีประโยชน์จัด วงกว้างใช่ก็มีประโยชน์นะแต่มันจะ ดึง
I'm a killer fish.
ปลาไม่ให้เราอะดึงปลา ดึงมอนมาให้เราอ่ะถ้าเราไม่มีถ้าเราไม่รีบแดดนี่คือมันตีนะดูดูผมดูนะดูมันอยู่ตรงนั้นนะปึ๊บ
I'm a killer fish.
เป็นไง มัน warp มา ปลามแทงหลังเป็ด เป็ดกากเลือดมันพุ่งมาหาเราเหรอ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนครับ แล้วพบกันใหม่ อี พี ถัดไป บายครับทุกคน